ใสสวยเลย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พี่ๆนานาอีกวันหนึ่งครับ ผมก็มาเทสเหยื่อเช่นเคย ก็มาถึงหมายอ่างหมายเดิมครับ อ่างเก็บน้ำ เวิ้งเดิม ที่ใช้วันนี้ก็จะใช้เป็นกบกระโดดนะครับ กบกระโดดออนซอน5เซนครับสีขาว เหยื่อทุกตัวที่เอาออกมา test ก็จะเป็นเหยื่อที่ทำเอง เป็นงานไม้เหลามือครับ ผลิตเอง ใช้เอง test เองครับ ฝากด้วยนะครับ ว่าจะมีผลงานให้ได้ชมกันหรือเปล่าติดตามด้วยนะครับ โดนแล้วครับ ช่อนครับ ใสสวยเลย จะเห็นช็อตกัดหรือเปล่า ใสสวยเลย สักครู่
ใสสวยอีกแล้วครับ ยอดมากเลย กัดกบกระโดดครับ5 เซน ตีเล้าไปเล้ามา อดใจไม่ไหว เทคนิค ก็คือตีขึ้นชายป่าผักกระฉูดนะครับ เคาะเคาะลากออกมามีตัว โดนแน่นอนครับตามออกมากัดอย่างตัวนี้ครับ สุดยอดมากครับ